ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับอันนี้คือ ผมวีระพงษ์นะครับเปิดช่องใหม่ นะครับมาทักทายพี่น้อง ฝากด้วยนะครับพี่น้องฝาก ช่อง YouTube ของวีระพงษ์วงศิลป์ ไว้กับพี่กับน้อง นะครับเป็นกำลังใจติดตามเพิ่งเปิดใหม่นะครับครั้งแรก ที่ผมนะครับได้มาเว้า มาบอกพี่บอกน้องให้ติดตามเพจนี้นะครับเพจศิลปิน เอ่อ ช่องนี้นะครับช่อง YouTube ของผมวีระพงษ์ นะครับเป็นกำลังใจให้ผมน้ำเนเด้อติดตามผมน้ำแน่ครับบอกกันต่อๆไปว่านี่คือนะครับ ช่อง YouTube ของวีระพงษ์วงศิลป์ ช่องจริง แล้วก็เสียงจริงตัวจริงนะครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับที่ได้ออกมาเว้าทั้ง ช่องนี้ นะครับเป็นเปิดมื้อแรก เป็น วินาทีแรกก็ว่าได้นะครับฝากเนื้อฝากโต ให้พี่น้องมากดติดตาม ให้มาเบิงช่องนี้ผมจะมีแนวดีๆให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับแบบครบถ้วนคำว่าวีระพงษ์สิมีเพลงแน่สิมีหมอลำแน่นะครับลำลองลำหยังกะสิเอามาลงให้พี่น้องฟังหรือว่าความเคลื่อนไหว ของวง นะครับความเคลื่อนไหวของทีมงานนี่แหละนะครับหรือว่านะครับอะไรต่างๆที่เกี่ยวแก่กับตัววีระพงษ์เสียเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับอยู่ในช่องนี้เป็นช่องวีระพงษ์วงศิลป์เด้อพี่น้องเด้อนะครับช่อง YouTube ของวีระพงษ์วงศิลป์ฝากเนื้อฝากตัวไว้นะครับเพื่อให้พี่น้องได้มากดติดตาม ได้มาเป็นกำลังใจให้ผมวีระพงษ์วงศิลป์ มื้อนี้เป็นวันที่นะครับวันที่ยี่สิบสามเนาะนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวเด้อ กรกฎานะครับพี่น้องกรกฎามาฝากพี่ต้อนน้องครับ ก็กดติดตามพ่อวี เพจจริง ช่องจริงนะครับช่องจริงของ ผมวีระพงษ์วงศิลป์นะครับพี่น้องป้องไปบ่ว่าสิเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อนะครับเดี๋ยวเสียเอาอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอย่างต่างๆอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่ในคณะศิลปินผู้ไทยนี่ให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันนะครับ อืม ฝากแน่ก็แล้วกันนะครับมีบุญญาวาสนา นะครับฝากหนังค่ายอ้อ นะครับไปเบิ่งเด้อพอวีได้มีบทบาทนะครับได้รับเกียรติจากบอสโจสาวหน่อยเพชรบ้านแพงนะครับได้ไปห่วมไส้ค่าได้ไป ถ่ายทำภาพยนตร์ค่ายอ้อเป็นจังบุญพี่น้อง ลูกชายว่าอีพอขอมีบทว่าให้เจ้าเล่นอันนี้อันนี้เป็นพอพระเอกให้เจ้าโกนหัวได้พอ ห้อยเป็นพระก็โกนหัวอยู่บ่ลูกโกนต้องพอโกนจริงเด้ ว่าท่านผมก็เลยจักสิว่าจังใด ด้วยความที่ผมเนี่ยแต่ตั้งคณะใหม่ๆผมก็เคยไปหาพ่อการแม่ภาพ พ่อการแม่ภาพแล้วก็เห็นบอสโจพร้อมตอนเพิ่นมาท่านไปนอกเห็นผู้ใหญ่บ้านพร้อมเห็นพ่อนบีดีพร้อมเอาโปสเตอร์ไปให้พ่อการแม่ภาพอัน รับงานให้ ก็เลยได้หูจักกับครอบครัวนี้เลยได้หูจักกับพ่อการกับแม่ภาพกับบอสโจกับผู้ใหญ่บ้าน หูจักกันมาเลยได้ไปแสดงหนังร่วมกันเรื่องดาวจรัสฟ้า นะครับ เรื่องดาวจรัสฟ้าต่อมาก็เป็นราชินีหมอลำ <coughs> ก็เลยเพิ่นรับงานให้ตลอดพ่อการนี่รับงานให้ผมอยู่ตลอดเวลาจนเพิ่นตายเพิ่นจังได้เศร้าหลับปอซื่อๆเพิ่นรับงานให้ผมอีหลีผมได้รับย้อนเพิ่นมาเป็นหน่วยงานแต่ละปีก็เลยมีความผูกพันกันพ่อเบาจูบอจูมาแล้วอีพ่อข่อยว่าเสียงเจ้าไปแสดงหนังนำอ่าบทโกนหัวพอเด้โอ้ย จังไหนเนาะผมเลยว่า ไป ลูกโทรมาคักๆก็จะปฏิเสธมันก็บ่แม่นโกนก็โกนเลยลูก โกน บ่ได้ย้าน โอ้ยอีหลีติพ่ออีหลีติแม่พ่อบ่ได้ย้านพ่อโกนเจ้ากล้ามาหาพ่อพ่อก็กล้าไปแล้วลูกก็เลยว่า เพิ่นก็ดีใจ พ่อหอดไปแสดงบัดนี้ พ่อหอดไปแสดง เอาตรงๆว่าผมบ่รู้จักอุ๋งอิ๋งรู้จักแต่ในโทรศัพท์ แล้วบ่รู้จักวงสาวน้อย บ่ได้สัมผัสบ่แม่นบ่รู้จักบ่ได้สัมผัสเพิ่น พ่อย่างก้าวเข้าไปเนาะพี่น้องถ่ายทำ <coughs> มือแรกหลังห้างผมก็บ่ค่อยได้ไปเด้ผมไปหาบอสโจนี่ผมสิไปหาเพิ่นอยู่เฮือน ไปย่างเพิ่นซ้อม อ่าไปไล่สดไปหยังผมไปบ่ผมก็ไปไปเอาไปเฮือน บ่ได้ไปหลังเวทีบ่ได้ไปวงบ่ได้ไปเต็มแบบว่าลูกน้องเพิ่นเต็มคณะ พ่อไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไป สองครั้งสามครั้ง ก็เป็นคือเก่า ศิลปินเพิ่นรู้จักโอ้ รู้จักความบ่ว่าผู้ใดก็ตามสร้าง เฮาย่างไก่ไปยกมือหวัดดีเฮานั่งอยู่ศิลปินเพิ่นเป็นเป็นตัวหลักมาหวัดดีพ่อวีโคโค เย่งเส้น นะครับน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เฮาเบิ่งโทรศัพท์องค์จากว่านางอ่อนน้อมถ่อมตนคำบอกคำจาบ่ปากกล้าว่าแข็ง มาหวัดดีผม อ่าหวัดดีครับพ่อคือจังนางฮู้จักกับพ่อวีเตรนดุนนี่ล่ะ อืม กะซ่อมโอ้คือนิสัยดีแท้นางอันนี้ มันเลยเห็นแม่เล่า แม่เล่าก็คือเล่า เว้ามวน นิสัยดี อันนี้ผมบ่รู้เด้ ตอนนี้ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นจังไดก็ก็คิดว่าเพิ่นต้องเป็นคนดีคือผมมองถ้าเพิ่นบ่เป็นคนดีเพิ่นบ่คล้องมาฮอดปานนี้เพิ่นบ่มีแฟนคลับเพิ่นบ่ได้เงินหลังใหญ่ เพิ่นบ่ได้มีคนฮักคนแพงปานนี้ดอกน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คนงามไก่งามเพราะขนคนงามเพราะหน้า เพิ่นว่าเบิ่งงัวให้เบิ่งหาง เบิ่งนางให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ครับอันนี้แม่นตักแท้แม่นคักๆเลยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนี่สิเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนไปรอบสองก็เป็นคือเก่าเป็นตาแพงงอดผู้ติดตาม อีนางอันนี้อย่างนี้อีนางผู้หนึ่งติดตามขึ้นเครื่องบินบัดไปขึ้นพ่อกันกับน้องอุ๋งอิ๋งกับผู้จัดการแล้วนี่นะ ลงไปพับไปพ่อพ่อพ่อเมียแล้ว ครับว่ามวนเบิด แล้วแต่บ่แม่นเท่านี้บัดนี้ ซุ่มน้องออมแอมซุ่มน้องตันซุ่มน้องเออโอ้ยเบิดเลยครับผม อภัยเอกวัดจังเสียบ่ถือโหนถือโต หลายๆคนเลยครับลูกน้องบอสโจนี่ถือว่านะครับเป็นคน ถือการ บ่มนิสัย ถือหัวหน้านะครับติวเข้ม ด้วยมารยาทด้วยการอ่อมน้อมถ่อมตนมีคู่มีค่าย มีคู่มีบามีพ่อมีแม่ อ่า เพิ่นจังเป็นมาถึงขนาดนี้ผมเชื่อเลยว่าสาวน้อยเป็นแวงเป็นอย่างจะมีค่ายออก นะครับเป็นอย่างลูกน้องเพิ่นจังอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นอย่างเพิ่นจังหูจักความ บ่แม่นว่าสิบัดดีจะซื้อได้ครับ แยงมามานั่งลงใกล้ๆพ่อวีพี่ พ่อพ่อวีขาหวัดดีค่ะ บ่แม่นยืนอยู่พุ่นหวัดดีได้อจ้าบ่แม่น <coughs> มาแยงมามาหอดใกล้ๆพ่อพ่อนั่งอยู่เก้าอี้หญิงเสีย แยงมาหวัดดี อ่าหลายหลายคนเลยครับไปทายถ้ำเนี่ยแมนเบิดทั้งผู้ชายผู้หญิง ธรรมดาเนี่ยเห็นกับหวัดดีครับแล้วเขาก็ย่างกายไปเนาะ น้อยมากครับ มีแต่มานั่งไก่ไก่อีพ่ออีพ่อค่ะหวัดดีค่ะพ่อครับหวัดดีครับพ่อพ่อเติงครับ ด้วยคำถามที่มันอิ่มเอิบจากผู้ใหญ่ ที่เข้าไปเยือน ในชายคาบ้านหลังนี้ในหลังเวทีบ้านหลังนี้ในกองถ่าย ละคร เรื่องค่ายอ้อ นะครับไปหลังห้านเพิ่นมาทักทายเพิ่นมาอ่อนน้อมถ่อมตนใส่ผู้ใหญ่เฮาผู้เป็นผู้ใหญ่เฮาก็โอ้ยโอ้ย โอ้ยสะอ่อนซ้อน สะอ่อนซ้อนมารยาทสะอ่อนซ้อนเพิ่นหูจะคว่ำนะครับนี่ล่ะเสือได้แหละว่าของสาวน้อยเป็นแพงเป็นอ่อนน้อมถ่อมตนพ่อไปสัมผัสแล้วนะครับของเจ้าของกะทุกปีวงเจ้าของกะอบรมอยู่ทุกปีการไหว้ทายถอย หนึ่งเด็กน้อยเข้ามานี่ผมตื่นเช้ามาผมสิยกมือหวัดดีบัดเพื่อสอนให้เด็กน้อยเขามีมารยาท นะครับอ่าอยู่ในวงนี้ต้องค้นเข้ามาต้องหวัดดีพ่อกวีบอกอยู่ตลอดนะครับ อ่าอาจจะเห็นคนหวัดดีแต่ว่าบางคนมันก็อาจจะลืมเนาะเพราะว่าออกไปล่ำในหลายมือแล้วก็เขาก็ทวนบ่ทวนคือเราต้องสอบอยู่นี่สองเดือนกว่านี่เพราะวีจะ พาลูกเต้า สวัสดี การทักทายอบรมบ่มนิสัยความมวลนะครับความไปความมาต่างๆนานาอบรมบ่มนิสัยบัดทุกกระเบียดนิ้วทักทายหวัดดีคนที่เข้ามาบ้านพักนะครับ อันนี้คือบ้านพักศิลปินผู้ไทยกาบ่แตกต่างกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะว่าเรามีขายอ้อนะครับ เรามีขายอ้อ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าลืมเด้อไปเบิ่งกันค่ายอ้อนะครับ ยังมวนกุ๊บอยู่ครับผม